สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ก็ยังคงอยู่กับมุกนะคะ เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตลอดช่วงเช้านี้เลยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ จะลงกันไปในพื้นที่ใด และปฏิบัติภารกิจด้านใด เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีรุ่งโรจน์ถุงเป้า รองจเรทหาร หัวหน้าชุดตรวจและคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจการปฏิบัติงานในหน้าที่ การเตรียมความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้หน่วยมีความพร้อมในการช่วยเหลือทันต่อสถานการณ์ ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านโคตรหนองแวงหมู่ห้า ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีค่ะ จากสำนักงานพัฒนาภาคสองไปแล้วมาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาคสามกันบ้างค่ะ พันเอกยุทธิพันทวี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์และยานพาหนะ เข้าทำการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยของนางนุชทำของดี และนายสมนึกสิ่งประดัง ที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนลมกันโชกแรง เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุด ซึ่งผลการปฏิบัติงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า บ้านนอนดินแดง ตำบลปล้อง อำเภอเทิง และบ้านเลขที่ สองสี่สี่ บ้านโฮง ตำบลท่ากอ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายค่ะ